สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ tap หลังคร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นท่าง่ายๆที่ฝึกได้แบบเท่ๆ street กันเลยทีเดียว ผมว่าท่านี้ แค่เพื่อนๆใจก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเนี่ยไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆลองหามุมเหลี่ยมฟุตบาทที่มันเตี้ยๆก่อนนะครับ ที่เราจะเริ่ม tap นะครับ เช่นตัวนี้ ที่ที่ผมเลือกก็จะเตี้ยแค่ประมาณตาตุ่มนะครับ โดย วิธีเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆ มีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ก็คือการ hop ขึ้นที่สูง แต่ว่าการ tap เนี่ยมันจะมีวิธีเล็กๆก็คือเพื่อนๆลองย่อตัวเยอะๆ แล้วตอน tap ตอน hop bunny hop ข้ามของนะครับ เพื่อนๆลอง hop ให้ใกล้สิ่งของที่สุด แล้วก็ ยืดขาหลังให้ช้าที่สุดนะครับ มันจะมีจังหวะที่พอเรา hop ขาหลัง hop หน้างานแล้ว พอหน้ามันพ้นเนี่ยหลังมันจะพ้นไม่ทันนะครับเพื่อนๆ แล้วจังหวะนั้นแหละมันจะเป็นการเรา tap หลัง เมื่อเพื่อนๆ tap หลังเนี่ยจะทำการ ชก ชก ชกไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าทำยังไง โดยเพื่อนๆนะครับทำการก้มให้เยอะที่สุดแล้วก็ hop หน้างานแบบนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เราจะ hop แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ชกเข้าไว้เยอะที่สุดจน ตรงข้างหลังผมกระแทกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆค่อยชกแล้วก็ย่อขาตามไป เดี๋ยวผมจะพา รีวิวหลังจากคนที่ผม สอนลูกศิษย์คนล่าสุดผมจัดแจมท่า tap หลังให้ดูไปดูกัน นี่ครับผมคน tap หลังของเราจะมาจัดให้ดู จันเบนซ์จัดหน่อยครับ โชว์ที่ tap หลังหน่อยจัดไป What the fuck นี่เขาทำได้แต่ไม่เซียนครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอปรมาจารย์เดี๋ยวไปเจอปรมาจารย์ tap หน้า นี่ครับปรมาจารย์ tap หน้าชัวร์เยเช่ tap หลังไม่เล่น tap หน้าเอาเฉยจัดไป ว้าว แค่นี้ยังเด็กเดี๋ยวเจอ tap nose tap 180ดูครับ tap หน้า nose tap 180ทำได้ไง tap หลังไม่ได้ tap หน้าได้เฉย ถ้า tap หลังนะครับเพื่อนๆที่สำคัญเพื่อนๆต้อง hop หน้างานครับที่ผมจับประเด็นไว้ให้แล้วแล้วก็ ยืดขาหลังคาไว้ก่อน รอมันกระแทกกับสิ่งที่เราจะ tap แล้วค่อยยืดชกแล้วก็เราก็ชกแขนหน้าออกไปนะครับแล้วก็ ย่อเข่าตามขึ้นไปตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อช่อง Channel แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเอาใจอาจารย์แต่ตอนนี้เราจะเอาใจชาวแก๊ง Scooter OG แล้วครับผม ยังไงฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ไว้ช่องนี้ไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม